พบกันอีกแล้วครับพี่น้องทุกท่าน อุกฤษฏ์ ทรัพย์มีสวัสดีครับผมนะฮะวันนี้ก็ จะมา update นะครับ เจ้าน้องไก่ นะครับ ตัวผู้นี่เจ้าเฉินหลงนะครับ ตัวน้อยนั่นเจ้าวันวิสา ก็ ก็เติบโตไปตามวัยนะครับ นานๆผมจะได้แบ่งปัน สักทีหนึ่ง นี่ช่วง อาหารมื้อเย็นนะครับ วันนี้วันหยุดก็มีโอกาสได้ อยู่กับเขาทั้งวัน นะครับ ก็ไปเก็บ หญ้ามาให้เขา จิกกิน แทะเล่นด้วยไปในตัว นะครับ ทีนี้มาดูเจ้าต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับผมทำไว้นานแล้ว ใบกำลังออก เขียวเป็นพุ่มสวยงามเลยทีเดียว นะครับ นั่นก็คือเจ้า มะขามเทศ ติดซาก ซากแบบอลังการ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ ผมเคยแบ่งปันแล้วล่ะครับต้นนี้ นี่ ซากขึ้นมา ก่อนหน้านี้ผมก็ ริดใบออกทั้งหมด นะครับ แล้วก็ทำการ เข้าลวด คัดกิ่ง กิ่งเล็กกิ่งน้อย นะครับ เข้าลวด ทั้งหมด มีกิ่งนี้โชยออกมา แต่ก็ โดนแดดโดนฝนก็เป็นซากไปแล้วด้านบนเนี่ย โชยออกไปด้านหลังทางนู้น จะเป็นพุ่มเป็นกลุ่มไป ส่วนกิ่งชุดนี้ก็จะเป็นชุดข้างบนชุดจบผมกะว่าเอาจบเท่านี้แหละ อู้ยสุดแขน ส่วนชุดนี้เป็นชุดด้านหลัง คือมันมองไม้ได้หลายมุมนะครับสำหรับเจ้า มะขามเทศติดซากต้นนี้ เข้าลวด ก็เป็นที่สังเกตว่ายิ่งลิดใบยิ่งตัด ก็ยิ่งแตกกิ่ง นี่กิ่งชุดนี้ ชายย้อยลงมา เดี๋ยวให้ดูมุมนี้อีกมุมหนึ่งที่เป็นมุมมองอีก ลีลาหนึ่ง มองจากกระถางขึ้นไป นะครับ มันก็จะได้ไม้อีกลีลาหนึ่งประมาณนี้ ตอนนี้ใบอ่อนแตกใหม่กำลังสวย จริงแล้วอยากจะให้เป็นใบเล็กๆ <laughs> เหมือนตอนที่แตกออกมาใหม่ๆ มันจะดูสวยงามมากเลย ก็ต้องริดใบบ่อยๆครับ สักประมาณสามเดือนริดใบทีหนึ่งเนี่ยประมาณเนี้ย หนึ่งเดือนสองเดือนใบก็แก่แล้ว นะเฉินหลง ขึ้นมาทำอะไร อืม กำลังโตเป็นหนุ่ม ไหนขันโชว์ดิ ต้มก็ต้มเถอะไหม <laughs> ทำหน้าสงสัย ทำหน้าสงสัย อ่ะ ถ้าใครเลี้ยงไก่ดูดูนะฮะ พิจารณาไก่ผมนิดนึงหล่อไหม อันนี้ผมเลี้ยงไว้ เอาบุญ นะครับ เลี้ยงไว้ดูเล่น เจ้าวันวิสาก็มาอยู่เป็นเพื่อน ลักษณะ เป็นไก่ชนแหละ เจ้าตัวนี้ แต่ผมไม่นำพาไปชน ผมสงสารเขาเวลาเห็นไก่มันตีกัน เจ็บนะฮะ เออ ไอ้เจ้าเฉินหลงตัวนี้ลักษณะพิเศษของเขาที่เห็นเด่นชัดนะครับ โฟกัสไปที่นิ้วเท้า นะครับ เห็นไหม คือ นิ้วเท้าของเขาเนี่ย นิ้วกลาง จะเป็นเล็บสีขาว นี่ นอกนั้นทุกเล็บดำหมด นี่แหละ นี่คือลักษณะพิเศษ กำลังโตเป็นหนุ่ม มะขามเทศก็ อยู่คู่กันไป เลี้ยงกันไป เอาละครับพี่น้องทุกท่านมา update เจ้า bonsai ต้นนี้ให้ชมพร้อมกับ ไอ้เจ้าน้องไก่ เฉินหลง วันนี้ลาไปก่อนครับผมขอบคุณสวัสดีครับ